สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเขาสุทง่งจืดสาวลาวสองหนึ่งเช่นเคยเนะพี่น้องมื่อนิกะมาะพองกับเอาหอกไง้วัดเลยุมขึ้นอีกเดียวพี่น้องตอนน้กะอายุเฮือนไม่จะเกิดเนาะคลิปน้กะเป็นอีพี่สองเนอะพี่น้องต่อจากอีพี่หนึ่งที่ว่าห้าออกไปเคียนแบ,บมไม่จะเกิดอยู่ท้องหน้าแล้วไปเบิงซัดเหลียงอยู่ท้งหน้าบันิศามาเบิงซัดเหลียงอยู่เฮือนพี่น้องซึ่งซัดเหลียงอยู่เฮือนก็คือมูและกาลุข้องมูเนอะพี่น้อง เมื่อวนี้ไม่ใชเกิดว่าสิผ้าเกลือมูแล้วกะ็สีอาบหน้ามูไห้พี่น้องบึงเนาะเพราะว่าจิงกบว่าท่านแล้วเคยอ่ะทายสัต์เอ้ยบ่อพีดพี่น้องทายคลีบสั์เลี้ยงม่นจะเกิดจือเทือนเนาะเทือนนี่เป็นเทือนแหลกพี่น้องก็เลยสิผ้าทั่วเพิดทุกชัดเลี้ยงเนาะมีทั้งมูมีทั้งแบนะพี่น้องแบน่ะ อาทายเรียบร้อยไปแล้วคิวต่อไปแมนหมูเนาะ้อนพี่น้องเดี๋ยวเขาไปส่งอาหารให้หมูก,กันก่อนเลยเนาะเพราะว่าสิเกลือและจังสิอาบน้นาให้เพลินเนาะพี่น้องเฮเ,เ,เพี้ยมาะน,บบน,นี่สิเกลือหมูแลนสิปนกระปุลสะกันกระห่ำเพราะว่าหมูหน้อยมันเก็บทถอบ่สบายเก็บทถอกเอายาให้กินกับ่ทชาตกระปุกกระปูมากกับปนปนสะกันกระห่ำซ้อมมึอยังไงเห็ุแห่งนั้ แสดงว่ากะปูหน้านี่เป็นยาสมุนไพรพื้นเมืองเฮาำเบิดกาบเลยเนาะพี่น้องหัวมูน่ะมันมากระปูอยู่แล้วเนาะปเกอาเากออยกินเ็โตคิดอุ้ยอันเตะข้าวอันขวเลียงกลม่น่ะคูดมาแะมันมันบเป็นตะเส็บนะเอาหายมูสนะท้องลงไปมันไตอยู่มันไหลแถอะไหลแถอะอะไรา มื้อนี้มื้ออะไรจักกินสมัยยะยากดูสําหรับจะต้องกินสูตรเดียวกับแม่ใหญ่คันเลยพี่น้องแต่ว่าตอนนแม่คันเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หลายๆเด้พี่น้องจเคยบอกไปเนาะว่าถ้าเป็ดไก่บ่สบายให้ตําผักเทียมใส่กับข้าวปูเนาะพี่น้องแม่เกเพิ่นตําใส่กับห้ําเนาะอันนเป็นหมูอิงตน ตำงามตำตีนตำเบอรทุกอย่างเนะาะอู้มีเขียนหมูเหรอ <c oughs> อันนี้แม่นปรุงยาให้มูหน่อยนาะพี่น้อง <c oughs> ยาเพื่อเมืองธรรมศาสตร์คนบบรด้กินกับยามันขั้นมูก,กินละมูเศร้า <c oughs> <c oughs> เริ่งกระปูอึดๆนะพี่น้อเงเอย้ยเป็นก็เปากอกอยใช่กําหนะั่นเนาะ ลลังนะมันพอเด้พี่น้อง้วกะเอาไปใส่อันเขาที่เขาตุ่มไว้เนาะแล้วกะใส่หัม่มิแลวแล้วแน่เนาะพี่น้องให้มันได้กินน้นามันเรียบร้อยอาหารมูหน่อยเอาพี่น้องอันนี้ตั้งน้ำไปเรียบเกินไปอาบให้มูพี่น้อง <c oughs> <c oughs> เฮ้ยจะ <c oughs> ได้อาบน้ำให้มูขังเหลกกว่านี้นะ อ่ะพีหมูสใหญ่อันนี้อาหารหมูหน่อยพี่น้องมาเฮ้ยสิได้ยอ่านนะพี่มูแล้วนี่เนาะพี่น้องอุ้ยเย็นแหงเลยปลาเกิดนี่ยนาะมูหน่อยยังจ๊กโตปลาเกิดหมูสหน่อยยังสองมูแม่ถือพาชิวอองลุแล้วเนาะนี่มาเบิงน้ำกันพี่น้องเี่ยในปลเกิดคออันนี้ของพัว เเอ๋โอ้นี่โบสบายแน่เลยเม่ลูกอ่อนพี่น้องตราตร,รานี่มาเบ่งห้องเมย์เกิดวันนี้นะเอ๋อื้มนี่ยเนี่ยทร่าทร่าอื้

ยิ่งหนาอีหล่ะพี่ปตหืนแทะเปตตีแหงนี้ยัาไปโัวเพิ่นเขี่ยแทะอาบน้ำหายยี่โมที่ลืมแล้วเอาบรกเกอร์เพื่อนโมชาเจ๊เจเจ๊เจเพ็่นดูดน้ำ อันเดน้ำข้าวอาหารข้ากินก่อนอ่ะนี่นี่บันนั่นยังกินน้องน้อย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 นั่นนั่นนัอุ้ยพี่น้องจ้าอุ้ยอื้มนี่เนาะ มาเกิดยังอาให้มันอย่างนี้อุ้ยอุ้ยเป็นสิเพิ่นถือผ่านนะพี่น้องในท้อ,องเพิ่นอะโยท้องแก่แหละขูอุ้ยหนานะอืมใหญ่ตีนะเดดเดอ้นเบาไวแล้วประเกิดอ้วยอ้นเบาไวแล้วนอกมันลูก มันหอนอานน้ำให้เพินพี่น้องเพนคือพาท่องแกแล้วอย่างเพลอนยูหยางน้ำเนาะดีกินน้ำจนได้พี่น้องเลยตัวอิยอ่าตีอย่าตีหายได้เหรอโอ้ยยังมากินก็โดด่นเนี่ยบาทนึงกับเบิดแล้วเพลินเน่ะ ินอ่างเขาอยู่กินอ่างเขาอยู่ <S <S ขเขาแห้งหิวเขาแห้งเป็นแม่มานะนะกินไม่ไหวอันนี้ก็ดีจับแน่อื้มจับได้เฉยจิกกี้จิกกี้ขีห้ากับไข่กินจะคากินกับปู่ละห้ากับชีสใส่ไส้เปจับแล้วเป็นที่ว่าขีนะอ้าวมาอีกแล้วเขามาอีกแล้ว ในพี่น้องอาบน้ำให้นะ่ะเหลื่มเป็นเหลืม่มห่วนเพื่อนเฮตดน่ะเขาจะหนีเบิร์ดัวน้นองเขียนแล้ววันนี้น้องบ่ได้กินกินบันนี้นะ่ะจุบจุดบจุดบจุดบ เอี่ยมเป็นเอี่ยมอ,อ้าบอ้าบผ่ในพี่นอ้อเป็นเล่มของนองนอแล้วไม่แหงเลยพวัวเื่อสิลอยได้เห่อวะอ้าวน้าให้กันยู่ซย่้ๆลมพัดจำเพิน่นสีเย็นเลยพี่นอเอ้ กินมะนี่กินห้องนอก,กระตนกระโตนาเพิ่นก็ไข่ขเนาะพี่นอ้องเพราะเพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อนเอ้ยบ่แม่นแม่ม่านกระตนกระโตก็ไข่ดอกดูจุๆีเนาะพี่น้นนนองก,อก,กามเกลือพ่นน่ะตัวนั้นเนาะ อันนี้เข้าไปในเกลือเพือพ่อนเพื่อนก็กินน้ำเนาะอย่างกินห้องน้องทองกระชีคุ้งขี้ดินเลยพี่น้องถือผ้าทองแกนี่จ้าเดือนอองนะ,ะเพื่อนบูกไก่เดือนนี่ดอกผูกไก่เดือนนี่เขินเลยหน,นาเพื่อนกระชี้ใครๆเนาะทองหยวนร้านเลย,ยนะี่ฮะมูตัวนี้จ้าปีปะอะไรเพื่อนเยอกับปี หัวมันิเบ่องออกมาเลยเดือนเดือนสองเอามาเอามาเหลี่ยมเดี๋ยวปีปลายเออแต,แต่มันพันไงเนาะใน,นปีปายนั่นเนี่ยพี่ว่าพันไงแทะไงเฮงลีคักปัญญากินของเด็กหน่อยนะเนี่ย มนเลียนั่นแต่ยืมแม่นยามันตอนและแ่นมเชื่อห้ยมม่ยมกินแล้วมันนอนจังอ้วนจังพี่น้องก็กินโบท่านนีกว่าพิ้นมาแล้วตรวบตรวบตรวบเบิดหนึ่งจะเอากระปุกมันหจนินได้กุนถ้านัี่ห้งกับบอยว่เอานังกินแล้วก็ะูจมเบิมันเจ็บท้อง เ,เกีย <laughs> งสำได้กับว่าพวกเกียงกินนะผวกแนมแนมอนีเอินมันเอิดแต่เกิดตุราตุราเอินได้อาดอ้าดอ้ดตุราตุราตะกี้เคยเลี้ยงมูพี่น้องเอ้ยเลี้ยงแล้ว ดินมันต่ำเนาะมันยามพ้นตกมาแล้วมันเป็นขีตะเลขานไปเกลือมันแล้วมันดูดใช่นะออ้เสือพาน่ะเต็มเตะขี้ต้มเต็มเตะขี้มูเลียงแล้วก็แพงแล้วนี่แหละยามอันว่างๆโบมีเบียกอะ่ะเขาไปหาเก่าทองเก่าต้นตูให้มันพี่น้องเก่าให้มันนอนมันนอนรับแล้วก็ออกมาไปหาดูดแล้วมันหมูหน่อยโบอีมันนี่พี่น้อง ไกลกับเขาไปสอจ้ในมูกก็ดีแอลอุ้ยมุ้ยหน่อยกำลังเป็นตะแพงเลยพี่น้องเนี่ยหลุดน,น้ำเพลินอยู่นะว่าเพลินจะออกจากโตทองไงแห้งพี่น้องเพื่อิีรายโตเติมเราในทองจนจะหอดกี่ดินแล้วโหวอันนั้นเขาไกลเขาไปตอดบันซูนโตเพลินเพปินขั้นพี่น้องเดินซึ่งอยู่ มันตอดกินห้ามในโตเพิ่นไปนแห่งสีขั้นแล้วมาเก่ามาให่บ่ายพี่น้องมูนะ่ะจืมะน,นกันนอนแล้วนะเนี่ยเปลงเปลงกันนอนแล้วพี่น้องเพิ่นบบอีมเป็นอะไรพี่น้องชาติเหลียงมม่จะเกิดมูเพิ่นกะหู้หูดอกพี่น้องไม่จะเกิดนะ ขันเพื่อนไดเรียงซัดนพน้องซัดถูกตที่เพื่อนเลี้ยงนะหูทุกโตเนาะบพว่าสิเป็นงูเป็นแบะเป็นมูเนาะเพราะว่าเพื่อนนะมากแบบเกาหรือว่าฟึกมันนพีน้องถ้าเป็นงูเนาะจากที่เจอนเคยมาอยู่น้ำเพิ่นตอนเจิอนอยังหน่อยนพน้องเพราะว่าเมยคันก็ก็พอเจืนไปนอนหน้าพน้องเออเจอเดแล้วไปนอนหน้าเพราะว่าเหตุหน้าโขงมันไกลจาก ทางามันไกลจากบ้านแห้งพี่น้องหน้าโค้งนะไปซึ่งตอนน่ะจืดยังหน่อยเนาะพี่น้องพอเมย์ก็เลยโบาหอยออกไปเมื่อหน้าน้ำเนาะเนื่องจากว่าพื้นไพ่กับบบมี่เนาะก็เลยมีแต่พอก็เมนะ่ะนอนหน้าและที่นี่จึงกับไปเลี้ยงงวก็ไม่เกิดเพิ้นจิมักให้จืดเอาใหม่นะพี่น้องใหม่คือแบบไม่เสีนนี่แหละไปเกาตามแคงตามทองตามาลำตของงวของซัดเลี้ยงเลยพี่น้องแล้วมันกะ สีอยากนอนแล้วมันก็สีนอนลงให้เหานัเก่าน้ตพี่น้องแล้วก็มาสีเฮี่หให้มันหนักู่น้อเหาแบบสามารถเขาเทิงตมันได้ง่ายพี่น้องขั้นเป็นงัวก็เป็นงัวที่ฮู่โบ่ซนบบอันนี้เนาะแต่ว่าสิมึนเด้พี่น้องเวลาเห็นเฮ่าแล้วมันจกยางมาเบียดยางมาอยากให้เหาเก่าเลยได้เป็นเพราะว่าเิ่นเคยเลยได้เนาะพี่น้องถ้าเป็นมูก็คือไม่จะเกิดอันนี้หละเนาะรูปให้นอนให้อันนี้แล้วก็นอนเขาเก่าก็นอนปีนทองแล้วพี่น้องสัตว์เหล้ยงมันก็ ข้นอยู่กับคนเลี้ยงน้ำเนพี่นองฝึกมันอะไรมันกระไดนั่นน่ะเนาะเพราะว่ามันบบหูจักคว่นอกจากที่ว่าเฮาฟึกมันเนพี่นงซึ่งเลียงมันยังเกิดกบหูทุกตัวโนพี่นองโดยเฉพาะเป็นหมูนี่หูที่สุดเลยเนาะต่อไปก็สิเป็นงัวส่วนแบ่นี่บอบคอยปันไดเนพี่นองแต่ว่ากะบบขี่ดื้อปันไดเนเพราะว่าฟึกมันส่วนงัวคนนี่เิ่นปลอยเนพี่นองผูกั้งแต่แบ่เนาะก็เลยบ่ได้เห็นงัวเด้อพี่นอเมื่อนี่ได้เห็นั้งแต่แบ่กับหมูเนาะ ไว้มือนาซิมาอปเดตให้เบิรงกอีล้กพี่น้องนาซิเป็นคนแหละหมูไม่จะเกิดอันออกลูกคนเลยพี่น้องมาเบิรงกต้อกานว่าสิได้จักโตเนาะส่วนเธอหนีกะถือว่าขบเปิ้ลถูกสัดเหลี่ยงแล้วพี่น้องบันิกะสไปบวชตัวเองเพราะว่าวัดเหลิมข้นอีกแล้วเนาะไว้เพาะกันคลิปนาเนาะพี่น้องบุหัวสิเพาะกันได้คลิปแบบได้เนาะพี่น้องทาแบบ มีคนพาไปห้ากินกับสิโพกันในคลิปออกละน้องผิวน้องถาบ่มีคนอันพาไปห้ากินกับนายสิโพกันอยู่ในครัวน้ะพผ่น้องแนใดกับผักติดตามเนาะไว้มาหลุดน้ำกันมาติดตามน้ำกันพ้อน้องว่าหาสิโพกันในคลิปหนาในคลิปแบบใดน้อพผ่น้องจะเป็นไส้ละหรือจะเป็นไส้เห็ดกินน้ะพผ่น้องมาหลุ้น้ำกันเนาอไว้พอกันคลิปหนาบ๊ายบาย